อ๋อเพิ่งกลับมาก็ยังมีเพื่อนหลงเหลืออยู่ครับอาจจะมีเพื่อนน้อยอยู่ครับเพราะว่า คนเก่าๆที่เคยรู้จักกันก็น่าจะไม่อยู่แล้วครับก็มีคนเหมียวอีกคนหนึ่งครับที่รู้จักก็เป็นเพื่อนกับผมไหมล่ะถ้างั้น
ได้ค่ะเป็นได้
มาถึงเป็นเพื่อนเหรอครับ
ใช่ค่ะ
โอ้โหแม่นจัดไอ้สัตว์
เป็นเดิมพันลุย
มีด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 
ยัดเลยไป
เราอ๋อก็จะคือจะมือใช่ไหมครับ ใช่ไหม
มันไม่มีอะไรทำอ่ะเพื่อนน้องไม่อยู่
ผมก็แบบยังไม่เคยซ่อมเลยอยากฝึกลองซ่อมไฟอย่างเงี้ยก็แบบลองไหมลองไปซ่อมไฟด้วยกันไหม
อ่ะก็ได้ค่ะ
ได้ครับเดี๋ยวไปรับสุขุมก็ได้ครับ
โอเคค่ะ
เฮ้ยมารับกูคนนึงตรงโรงพยาบาล
หมอหายแล้วครับหมอหายแล้วครับ
วงส้มให้นะครับ
รถใครว่างไปด้วย
ซ่อมเลย
เรียบร้อยครับ
ไม่ต้องเช็คครับไปวงเราเลยไม่ต้องเช็ค
โอเคครับโอเค
สภาพ tier สี่เต็มเลยจะไปวง tier สี่ อันนี้อะไรอ่ะรถอะไรอ่ะรถสอง รถสองปะ มีรถเด็กด้วย อะอะไรอ่ะ คุยกับผมหรือเปล่า ครับผม
อ๋อจำผิดคนค่ะขอโทษทีค่ะ
อันนี้ชื่ออะไรเหรอครับเผื่อจำถูก
<laughs> ชื่อหมิวครับ
ชื่ออะไรนะครับ
หมิวหมิว
เหมียว
หมิว
หมิว
ใช่
อ๋อสวัสดีครับผมรีมัสนะครับ
ดีมัสโอเคครับโทษทีครับ
ใช่ครับ ไม่เป็นไรครับเราจะได้ทำความรู้จักกันไว้ไม่รู้จักกันก็ไม่เป็นไรครับแต่เราก็รู้จักกันไว้ก็ได้เนี่ยคุณเหมียวผมรีมัสไงแล้วใช่
<laughs> เออได้ค่ะ ทำไมไม่เคยเจอเลยเพิ่งมาเหรอคะ
อ่าใช้คำว่าเพิ่งกลับมาดีกว่าครับ
หายไปนานไหมอะ
โอ้หายไปเป็นเดือนเลยครับ
โอ้
ไอ้คอเซต้าแรงจังวะ
เดี๋ยวเป็นเดือน
ใช่ครับหลายหลายเดือนเลยครับ
เรียกว่า เรียกว่านานที่2 ปี
อ๋ออุ้ยแสดงว่าคุณเหมียวก็เคยอยู่ที่นี่มาก่อนใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่ครับ
อ๋อแบบอุ้ยนี่ก็ถือว่าเรารู้จักกันแล้วคราวหน้าเจอกันก็ทักได้นะครับ
ได้ครับสู้ๆครับ
อ่ะให้ผมไปสู้กับอะไรครับอันนี้
ไม่รู้สิ แล้วมีเพื่อนใช่ไหมคะ
มีครับมีอันนี้คือจะบอกว่าผมไม่มีเพื่อนคบเหรอหรือยังไงครับอันนี้
อืมไม่ใช่เพิ่งมาไง
อ๋อเพิ่งกลับมาก็ยังมีเพื่อนหลงเหลืออยู่ครับอาจจะมีเพื่อนน้อยอยู่ครับเพราะว่า คนเก่าๆที่เคยรู้จักกันก็น่าจะไม่อยู่แล้วครับก็มีคนเหมียวอีกคนหนึ่งครับที่รู้จักก็เป็นเพื่อนกับผมไหมล่ะถ้างั้น
ได้ค่ะเป็นได้
มาถึงเป็นเพื่อนเหรอครับ
ใช่ค่ะ
ทำไมต้องหัวเราะด้วยครับใช่ค่ะแล้วทำไมต้องหัวเราะด้วยครับอันนี้
เดี๋ยวรอก่อนได้ไหมไปนอนเตียงก่อน
อ๋อเออผมต้องไปเล่น airdrop อะครับ
อ๋อได้ค่ะเดี๋ยวค่อยเจอกันที่สุขุมก็ได้ค่ะ
มี contact ไหมครับมี contact ไหม
อ๋อ99847ครับ
99847เหรอครับ
ค่ะ อย่างเท่เลยอ่ะจอดกลางถนนเลยอ่ะ โอเคครับสู้ๆครับ
ครับผมขอบคุณครับ สรุปเราเป็นเพื่อนกันแล้วนะเรารู้จักกันแล้วโอเค
ได้ค่ะได้
ครับผม <laughs> อะไรของกูวะเนี่ย ลูกไหนนะกูลืมเลยไม่กล้าวอถามด้วยเดี๋ยวโดนด่าอีกก็ไม่ใส่ใจอ่ะ
เข้าวงเลยเสียเวลา
ชาวติ้งชาวติ้งชาวติ้งเอาของใส่ช่องชาวติ้ง
ปืนยืนไหนอะข้างบนเหรอ
ไม่ต้องขึ้นครับถ้ามีแค่เซวอตไม่ต้องขึ้นหรอกยืนเล่นข้างล่างไฟไปเลยถ้ามีแค่เซวอตอ่ะ
โอเค
ไม้ไม่ต้องเล่นเยอะนะเดี๋ยวใช้มีดลุมเบิร์ดเอาแล้วก็ยิงกดคนสองคนไม้แค่สองคนก็พอแล้ว
ไม่เขาเข้ามายิงกดพอเขาเริ่มล้มอ่ะก็เปลี่ยนเป็นมีดเลยไม่ต้องยิงเยอะ
ขอมาเชได้ไหมวันนี้มีใครยิงกดให้แทนได้ไหม
ได้เดี๋ยวยิงให้ แต่ให้ผมก่อนนะช่วยกันล้มก่อนนะ นัดสองนัดก็พอแล้ว
มีแก๊งเดียวเหรอ
มาแล้วมาแล้ว
ห้าคนนะเขาเข้าวงแล้วนะ
เข้าแล้วยิงขัดหน่อย โอ้โหแม่นจัดไอ้สัตว์
ลุย
เดิมพันลุย
มีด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 
ตายตาย
สับเลยเร็ว
มีเขามีรถโลมาเติมปะล่ะมีใครดูหลังปะล่ะ
เพื่อนหน่อย
ไปเลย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 
ปล่อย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 ออกออกออก
สวย
เอ้ยตัวนี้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 
มีชุบมีชุบปล่อยปล่อย
แยกกัน
มีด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 
ผมเปลี่ยนมีดแล้วนะ
โอ้โหไม้เพื่อน ไม้เพื่อน เมฆไม่เปลี่ยนเป็นมีดนะเมฆมีมีดอ่ะ
คุยกันคุยกัน
เปลี่ยนมีดดิใครมีมีดเปลี่ยนมีดเลยเขาน้อยแล้วไม่ต้องเล่นไม้มีมีดก็เปลี่ยนเลย โอ้โหย
โอ้โหสภาพ เพื่อนตายเยอะ
มาจับกันนี่ ปล่อยให้นี่กับแม่เอกไล่ปล่อย
ชุบดิชุบดิ
ข้าวหมดไง เคลียร์ข้าวเคลียร์ข้าว
ยืนให้ยืนให้ยืนให้ อ่ะ
เอายืนให้
เอาดีๆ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 
ยัดเลย
ใจคนแย่ง น้อยใจ
ทำไมกูหน้าขาวจังวะ หัวใจเต้นแรงหน้าขาวทุกที เฮ้ยสวัสดีครับคุณเพื่อนใหม่
ว่าลูก tier หนึ่งมันการันตีสองก้อนเหรอ
ค่ะว่าไงคะ
อันนี้อยู่เหนือครับอยู่สุขุมเหรอครับคุณเพื่อนใหม่
ไทเทอะ
ใช่ค่ะ
ว้าวคุณเพื่อนใหม่ฟาร์มอะไรเหรอครับมีอะไรแนะนำไหมผม
มีชื่ออยู่ค่ะมีชื่ออยู่ค่ะ
อ๋อคุณเหมียวใช่ไหม
ค่ะค่ะ
เออมีอะไรแนะนำผมไหมครับปกติผมฟาร์มกับเพื่อนไง
<laughs> ต้องหาแฟนฟาร์มด้วยค่ะ
มีอะไรแนะนำไหมแบบฟาร์มที่ไหนแบบเงินดีอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เลยค่ะเพิ่งกลับมาเหมือนกันค่ะยังไม่ถึงเดือนเลย
อ๋อยังไม่ถึงแล้วผมก็เพิ่งกลับมายังไม่ถึงเดือนเหมือนกันครับ เพิ่งมาได้ประมาณต้นประมาณ29
อ๋อ
30นะครับยังไม่10กว่าวัน10วันหน่อยๆเองเหมือนกันเลยอะ
น่าจะนานกว่ามั้ง
อ๋อผมเลยไม่รู้ไงฟาร์มอะไรผมเลยแบบอยากแบบขอคำแนะนำหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับ
<laughs> ขอคำแนะนำผิดคนแล้ว
เอาแล้วยื่นสู่ขุมฟาร์มอะไรเหรอครับฟาร์มหนังสือพิมพ์เหรอเปิดหนังสือพิมพ์เหรอ
ใช่ค่ะ
พี่ผมก็แนะนำมานะพี่คนหนึ่งเขาบอกว่าเขาฟาร์มหนังสือพิมพ์จนมีเงิน5 ล้านนะเขาว่าเงี้ย
ใช่เหรอ
ใช่ครับใช่ใช่เขาแนะนำมาบอกว่าเนี่ยน้องพี่ฟาร์มหนังสือพิมพ์อ่ะ5 ล้านอ่ะผมก็เลยถามเขาว่าเขาเป็นเจ้าของโรงพิมพ์หรือเปล่าทำไมรวยจังอะไรอย่างเงี้ย
อืมใช่
มันได้ 5 ล้านจริงเหรอครับอันนี้
ไม่รู้ค่ะไม่เคยเนี่ยครั้งแรกเพิ่งมาซื้อกำลังมาซื้อค่ะ
อ๋อ แล้วอ๋อก็จะคือจะหมื่อใช่ไหมครับ ใช่ไหม
มันไม่มีอะไรทำอ่ะเพื่อนน้องไม่อยู่ ก็เลยว่าจะเหม่อเหรอ
อ๋อไม่ลองไปหาซ่อมไฟดูเหรอครับอันนี้
เออ ช็อตอ่ะ
ผมก็แบบยังไม่เคยซ่อมเลยอยากฝึกลองซ่อมไฟอย่างเงี้ยก็แบบลองไหมลองไปซ่อมไฟด้วยกันไหม
เออก็ได้ค่ะ
ได้ครับเดี๋ยวไปรับสุขุมก็ได้ครับ
โอเคค่ะ
คือวินนี่ว่ะ
สาวแกหรือเปล่าเขาบอกคิดถึงแกในติดเทรนอะ
วินนี่วินนี่คือใครวะ
<laughs> ทำทรง
นี่
บอลหรือเปล่า
ทำทรงสาวเขาคือใครสาวก็บอกเพื่อนไม่ว่าอะไรหรอก
รู้จักเลยว่าวินนี่คือใคร ดีว่าไปด้วยเจอกันทุกคน
ไปครับไปซ่อมไฟกัน
<laughs>
เคยซ่อมมาก่อนไหมครับ
เคยลองแล้วค่ะแต่ยังไม่ได้สักที
เขาปรับใหม่แล้วนะมันง่ายขึ้นนะลองดูลองดู
อ๋อโอเค
จะมีคนมาตีเราปะเนี่ย
มีอยู่แล้วคุณมีอาวุธหรือยังอ่ะ
ฮะ ไม่มีเลยครับ
แล้วก็ต่อยไง
ใช่เหรอครับวัยรุ่น Windows Fail เหรอ
<laughs> ป้องกันตัวเองอ่ะ
มีตู้นี้น่าจะมีครับ มีครับลงไปซ่อมลงไปซ่อม
คารี่มีไม้แพ็คเยอะปะ
ไม่มีเลย
ตัว
ว่างแล้วนอนก่อน
ล้มเหมือนกันครับล้มเหมือนกัน เฮ้ย คุณเหมียวเก่งยังครับอันนี้
จำได้ละ ไม่เก่งค่ะฟุกฟุก
อันนี้แสดงว่าเราแบบซ่อมจนชินเลยป่ะเราเป็นรุ่นใหญ่รุ่นโตซ่อมไฟเลยป่ะครับ
เนี่ย ตั้งแต่เข้ามาเพิ่งได้เนี่ยค่ะ
ใช่หรือเปล่าอันนี้โกหกกันนะตะกี้ผมยังโดนไฟช็อตอยู่เลยแต่คุณซ่อมได้อ่ะ
ใช่ เอา โอเคไม่เชื่อก็ไม่เป็นไร
อ่ะฮะ อันนี้คือโกหกกันนะนี่อันนี้ เขาบอกใครบอกเอ้ยไม่มีครับใครบอกหน้าสอนอมี อ๋อนี่ไงนี่ไงนี่ไงอันนี้ อ่ะไม่ซ่อมเหรอครับ อุ้ยโอ้โหท่าล้มอุ้ย
เออ
ท่าล้มเฮี้ยมากท่าล้มอุ้ย ท่าล้มเหมือนในละครเลย คอยดูนะเดี๋ยวคอยดูนะเดี๋ยวสาวกดได้นะกดไม่ได้หรอกเดี๋ยวรู้
เห็นไหมไม่เชื่อ ไม่โดนใครปะแป้งมัน
โดนเพื่อนป่าแป้งมาครับ
ถอดหู ถอดหูนะ
เพื่อนอีกละ เพื่อนทั้งประเทศ
เอ้า ก็ผมมีแต่เพื่อนน่ะ เฮ้ยทำไมมันซ่อมยากซ่อมเย็นจังเลยเนาะอันเนี้ยเนาะ ผมซ่อมได้ละ
เนี่ยเห็นปะทำท่า
ใช่ผมซ่อมได้ละ
งัดได้แล้วเหรอพี่หมู
พี่หาทิ้งไว้
แวะร้าน เสื้อผ้าให้แป๊บนึงได้ไหมคะ
ได้ครับได้ได้ได้
รีบเปล่า
ไม่รีบครับไม่รีบไม่รีบ
ถ้ารีบไปซ่อมก่อนเลยค่อยกลับมารับ
แต่งนานเหรอครับแต่งตัวนานเหรอ
เออขอ2 นาทีค่ะ
ตะกี้คือแกล้งกดไม่ได้ปะครับอันตะกี้
คุณนั่นแหละแกง
ไม่ผมไม่ได้แกล้งตะกี้คุณแกล้งแล้วบอกแกล้งกดไม่ได้ใช่ปะแต่จริงๆแล้วคือตึงมากถูกปะ
คุณเอาตรงไหนมาตึง
ใช่ปะล่ะรอบแรกคุณยังกดได้อยู่เลย
ไม่ใช่มันฝูกไง
อืมฟุกหรือเปล่าแล้วปกติ ฟาร์มคนเดียวเหรอครับหรือว่าแบบ ไปฟาร์มกับเพื่อนฟาร์มกับแฟนอะไรอย่างเงี้ย
อืม ไม่ค่อยได้ฟาร์มค่ะไม่มีแฟนค่ะมีแต่น้องสาว
อ๋อในเมืองมีแต่น้องสาวเหรอครับ
น้องสาวสองคนกับลุงคนหนึ่ง
อ๋อ แล้วก็ไปฟาร์มกับลุงกับน้องสาวเอาเหรอครับ
ไม่ได้ฟาร์มค่ะส่วนมากก็เดินเล่น
อ๋อเน้นใช้ชีวิตใช่ไหม บอย
เดินขอตังค์
อะโหไปวีขอทานซะแล้วเหรอครับอันนี้
<laughs> ไม่ใช่ขอทานค่ะก็มีความสามารถ
ไหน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 ลองหน่อยครับถ้าแบบจะขอตังค์ผมเนี่ยแบบเป็นคนไม่รู้จักกันอย่างนี้มาก่อนอ่ะลองลองลองหน่อยครับจะมาแนวไหนครับ
ของคุณไม่น่าจะได้
เอ้าทำไมอ่ะ
คุณไม่น่าจะเป็นคนแบบ ใจอ่อน
เอ้ารู้ได้ไงครับรู้ได้ไงอันนี้คือเดาเอาใช่ไหมหรือแค่ดูจาก รูป
ดูจากลักษณะคำพูด
ใช่เหรอรู้ไงว่าแบบไม่ใช่คนใจอ่อนนะเนี่ย
เหมือนจะเป็นคนที่แบบ โตแล้วอ่ะรู้ว่า
ว่า
โดนหลอก
หมายถึงผมโดนหลอกกันเหรอ
ใช่
ทรงผมคือคนที่โดนหลอกเหรอใช่เหรอ
ไม่เหมือนคนไม่ได้ไม่ใช่แบบคนที่โดนหลอกได้ง่ายๆไง
อ๋อไม่ใช่คนที่โดนหลอกได้ง่ายๆอ๋อ แต่อ๋ออันนี้คือแบบพูดเอาใจใช่ป่ะคือแบบอ๋อจะแบบ อ๋อเข้าใจแล้วทำไมแบบอ๋อขอเขาถึงให้อ๋อพูดเอาใจอย่างนี้นี่เองโอ้ย
ฮะใช่
ใช่ป่ะถ้าแบบใช่
ใช้มารยาหญิงน่ะ
ใช่เหรอครับ อยากเห็นจังเลยอยากเห็นจังเลยนะที่พูดอยากเห็นจังเลย
ใช้ความสวย <laughs> อย่าดีกว่า
นิดนึงได้ไหม
คุณไม่น่าจะได้หรอก
เอ้ารู้ได้ไงรู้ได้ไง
บอบอหาท
เอ้ารู้ได้ไงนะผมแบบผมรอเนี่ยรอฟังเลยนะ
ำไม่เอา
อันนี้แต่งตัวเหมือนจะไปเดินชายหาดเลยครับใช่ป่ะ
ช่วงนี้หน้าร้อนค่ะ
หรอครับ แล้วมีช่วงไหนที่ไม่ใช่หน้าร้อนไหมครับ
จะใส่ถุงเท้าทำไมเนี่ย ช่วงหน้ารักก็ไม่น่าร้อน
แล้วช่วงไหนน่ารักเหรอครับอันนี้
น่ารักตลอดค่ะ
แล้วถ้าผมไม่เชื่ออย่างนี้ผมพิสูจน์ยังไงได้มั่งครับ
ไม่เชื่ออะไรอ่ะ
ไม่เชื่อว่าน่ารักตลอดอย่างเงี้ยผมพิสูจน์ยังไงได้มั่งครับ
เดี๋ยว แค่มองหน้าก็ไม่รู้หรอกว่าอะไรล่ะ
มือจังวะสู้มือจังวะไปต่อไม่ถูกเลย
ตาไม่ถึงแล้วเนี่ย
ผมอยากพิสูจน์ไงถูกปะล่ะ มีครับมีลงไปซ่อมได้เลย
ไม่เอาแล้วอ่ะท้อ
ลองดูครับชีวิตต้องสู้
ถ้าลองบ่อยเกิน เอ้ย อ้ารองเท้าขาด
เฮ้ยผมฟุกเฉยเลยอะ
เนี่ยคุณโกหกแล้วคุณไม่ใช่เพิ่งมาหรอก
ไม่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 ผมไม่ได้โกหกคุณ คุณทำอะไรคุณเซลฟี่เหรอ ใช่ปะ
ใช่ค่ะคุณหมอถามว่าทำอะไรอยู่แล้วซ่อมไฟ
อ๋อเอ้ยแฟนคุณเป็นคุณหมอเหรอครับเนี่ย
ไม่ค่ะไม่มีแฟนค่ะแต่มีคนจีบประมาณสามคน
สามคนเลยเหรอ
ใช่ค่ะ ไม่น่าจะใช่คนจีบอะจีบเขา
อ๋อคุณไปจีบเขาเหรอสามคนเลยเหรอ
ขอเวลาแป๊บนะคะ
ได้ครับได้ครับตอบแชทหนุ่มๆก่อนก็ได้ครับ
ไม่ใช่
<laughs> อันนี้เขาตอบหนุ่มกี่คนอะทำไมนานจัง อันนี้ตอบหนุ่มครบสามคนเลยเหรอครับตอบนานจัง
ไม่ใช่เซลฟี่เฉยค่ะ
อ๋ออ๋ออ๋อไม่ต้องส่งทีละคนใช่ไหมก็คือติดเกณฑ์เลยใช่อ๋อ
ใช่ก็ให้รู้เลยว่าทำอะไรอยู่จะได้รู้ขี้เกียจตอบ
โหดีนะไม่ติดผมถ้าติดผมมาเขาอาจจะตามมากระทืบผมก็ได้ ถูกปะ
ไม่ แค่คุยอยู่ค่ะไม่ได้อะไรขนาดนั้น
มีครับมี ฮัลโหลอยู่ปะครับซ่อมไหมซ่อมไหม ลงมาซ่อมเหมือนก็ได้ถ้าซ่อมพลาดเดี๋ยวผมซ่อมต่อ
คุณไม่ซ่อมเลยอ่ะ
เนี่ยลองดูพลาดก็ไม่เป็นไรเนี่ย
ค่ะพี่คิม ยังไม่ได้เลยหนูมาซ่อมไฟ
เอาโทรหาแฟนเขาละ
หนูไม่รู้จักเพิ่งเจอกันวันแรก เพื่อนใหม่ค่ะ พี่หายไปไหนมาเนี่ย ไม่เจอตั้งปีหนึ่ง <laughs> หนูหายไป3 วันไม่คิดถึงกันบ้างเลย ช่ำชี <laughs> โอเค เหรอคะ เดี๋ยวใครอะ คุณเหมียวซ่อมไฟหรอวะใครอะพี่ ดูติดเทรนให้หนูหน่อยเขาคือใคร ลูกเสือคนไหน
วิเขาหนุ่มเขาจีบเยอะว่ะ ไม่ไหวนะหนุ่มเขาจีบเยอะเกินหนุ่มเขาแบบ
ฮะ ชื่ออะไรนะคะ
หนุ่มเขาเยอะว่ะ
ขวยอ๋อคุณขวย แล้วพี่ทำอะไรอยู่อะ เหรอ
หนุ่มเขาจีบเยอะอ่ะ
โอ้ทำไมซ่อมเก่งกันจังอะหนูซ่อมไม่ซ่อมไม่ได้สักทีเลยเพิ่งซ่อมได้ครั้งแรกเนี่ย ใช่เหรอพี่นั่นแหละจะทำหนูใช่ปะ เนี่ย
พี่นั่นแหละจะทำหนูด้วยว่ะ
โอ้ย โอ้ดุเลยอะ ก็อนุโลมน้องน้อย โอ้ใจร้ายอะ แย่งอะไรหนูซ่อมไม่ได้หรอกหนูฝึกเฉยๆถ้าหนูซ่อมได้ค่อยว่ากันเถอะ ซ่อมกับใครคะน่ะ แล้วเมื่อไหร่พี่จะมีแฟนอะ พี่เขาจะฆ่าหนู
<laughs> ไอ้มากไอ้เหี้ย
โอ้ย
โคตรเหี้ยเลย
โดน โดนแล้วพี่หรือเปล่า
ไอ้มากพ่อใส่กางเกงเคเอสปล้นอ่ะ
ขึ้นรถขึ้นรถ
โอ้ยอีเหี้ย ไอ้มากไอ้เหี้ย โคตรเหี้ยเลย
<laughs> That's my turn, boy. Okay, yeah. K is on the top, man. K S K S K S K, yeah, yeah, yeah.